คำคำนี้บาดใจ แถมบางคนยังเชื่อว่าแก่แล้วจะหงอย เหงา ซึม เศร้า เลี้ยงหลาน อยู่บ้าน เป็นมนุษย์ลุง มนุษย์ป้า แต่ไทย พี บี เอส ไม่เชื่ออย่างนั้น ก็ดูอย่างคุณปู่คนนี้สิ เจ็ดสิบสี่ แล้ว เท่ ล่ำ กล้ามแน่น มีซิกแพค ดูแกโพสท่าสิ สตรองมาก คนนี้วัยรุ่นเรียกป๋า ยังเก๋ เฟี้ยว เปรี้ยว เท่ มีสไตล์ ทั้งๆที่เลยวัยเกษียณมาสี่ปีแล้วนะ จะบอกให้ แล้วลุงคนนี้ล่ะ อย่าไปเรื่องกับแกเชียวนะ เพราะยังต่อย เตะ เตะสูงด้วยนะ แถมมีลูกศิษย์อีกเพียบ ส่วนคุณลุงที่ถือลูกรักบี้คนนี้ เด็กๆเรียกแกว่าปู่ เกือบแปดสิบแล้ว แต่ยังวิ่ง วิ่ง วิ่ง สอน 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 ให้เด็กเล่นรักบี้ ฟรีด้วยนะ ยัง ยังไม่หมด ลุงคนนี้ไม่เชื่ออย่างที่คนอื่นเชื่อกันว่า
ใครบอกว่าเกษียณแล้วมันจะเหงาวะ ก็ปลูกสิ ต้นไม้น่ะ
ลุงเลยปลูก ปลูก ปลูก ทั้งมะเขือ กล้วย มะนาว พริก จากต้นไม้เล็กๆ กลายเป็นป่าส่วนตัว และไม่ได้มีเพียงเท่านี้ ยังมีผู้สูงอายุอีกจำนวนไม่น้อย ที่ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีค่า ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น เห็นไหม ยิ่งแก่ ยิ่งเก๋า มากประสบการณ์ มากความรู้ เชื่อหรือยัง ไทย พี บี เอส เชื่อนะ เชื่อมั่นในพลังผู้สูงวัย